ทหารอเมริกันในทะเลทรายอัฟกานิสถานจู่ๆก็เจอภาพแปลกๆ มีลูกไฟ3ลูกปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าอย่างกระทันหัน นี่ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือ นี่ไม่ใช่รถยนต์หรือเฮลิคอปเตอร์ เพราะรถยนต์ไม่สามารถอยู่สูงขนาดนั้นได้ เฮลิคอปเตอร์ก็น่าจะมีเสียง แล้วตกลงมันคืออะไรกันแน่ เพื่อหาความจริง ทหารสองนายได้รับคำสั่งให้ไปตรวจสอบด้านหลังทันที พวกเขาคิดว่า พวกเขากลับหายวับไปกับตา คนอื่นๆที่เห็นเหตุการณ์ต่างตกตะลึง จึงระดมยิงใส่ทันที แต่ไม่คาดคิดว่า ถึงแม้จะยิงโดนเป้าหมายแล้วก็ตาม เป้าหมายไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย พวกเขาทำอะไรไม่ได้ได้แต่มองดูเป้าหมายค่อยๆหายไป เหตุการณ์เกิดขึ้น3วันหลังจากเหตุการณ์ 9/11 ดาวเทียมทางทหารของสหรัฐสามารถจับภาพ จุดดำ4จุดในพื้นที่ภูเขาห่างไกลในอัฟกานิสถานได้ CIA กังวลว่าอัฟกานิสถานกำลังแอบพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อยู่ที่นั่น จึงส่งสายลับไวอากราไปสืบสวนทันที ไวอากรารีบติดต่อกับกองทหารประจำพื้นที่ในทันที ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย พวกเขาจึงไม่ทำเรื่องใหญ่โต ไม่ใช้เฮลิคอปเตอร์หรือเทคโนโลยีขั้นสูง แต่ใช้วิธีการที่ค่อนข้างดั้งเดิม คือขับรถเข้าไปสืบสวนอย่างลับๆ ใครจะไปรู้ว่านี่จะเป็นเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ พวกเขาเพิ่งเข้าไปในเขตภูเขาก็พบกับภาพที่แปลกประหลาด ดูเหมือนจะมีเงาคนอยู่กลางป่า ที่ห่างไกลแบบนี้ทำไมถึงมีคนได้ มันผิดปกติชัดๆ พวกเขาจอดรถอย่างระมัดระวังแล้วมองไปรอบๆ ไม่นึกเลยว่าจะมีคนวางกับดักไว้บนถนนแล้ว ไม่มีทางเลือกอื่น พวกเขาจึงต้องเปลี่ยนเส้นทางไปตามทางเล็กๆที่ขรุขระ แต่พอเข้าไปในหุบเขา ก็ถูกเกวียนขวางทางไว้ ชัดเลยว่าโดนดักซุ่มโจมตีแล้ว ทุกคนรีบตั้งรับพร้อมที่จะถอยทัพทันที แต่มันสายเกินไปแล้ว วินาทีต่อมาพวกเขาถูกโจมตีด้วยจรวด ท่ามกลางความโกลาหล พวกเขารีบหาที่กำบังหลังรถเพื่อตอบโต้ ในที่สุดด้วยความได้เปรียบด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ พวกเขาก็สามารถเอาชนะศัตรูได้ แต่สิ่งที่แปลกคือ ยิงศัตรูตายไป2คน แต่กลับไม่พบศพในที่เกิดเหตุ ในทางกลับกันฝั่งพวกเรา ไม่เพียงแต่เสียเพื่อนร่วมทีมไป1คน แต่หม้อน้ำรถยนต์ก็ยังโดนยิงเสียหายอีกด้วย พวกเราจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหยุดเพื่อซ่อมรถ ไม่นึกเลยว่าจะซ่อมรถจนถึงพระอาทิตย์ตกดิน ในตอนนั้นเองสิ่งประหลาดก็เกิดขึ้น ลูกไฟ2ลูกปรากฏขึ้นด้านหน้า พวกเขาคิดว่ามันคือรถยนต์ แต่ทันใดนั้น ลูกไฟทั้งสองก็แยกออกจากกัน มันพุ่งผ่านหัวพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนตกตะลึงด้วยความกลัว พวกเขาคาดเดาว่ามันอาจเป็นอาวุธลับของกลุ่มต่อต้านตาลิบัน ผมก็เลยรีบขับรถต่อไป ดูเหมือนพวกเขายังไม่รู้ถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ จนกระทั่งเที่ยงวันรุ่งขึ้น รถก็พังเสียจนได้ ตอนนั้นพวกเราใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว พวกเราจึงหวังพึ่งไกด์ท้องถิ่น ให้เขาพาเดินเท้าต่อไป แต่ไกด์กลับมองไปข้างหน้าด้วยสีหน้าหวาดกลัว บอกว่าข้างหน้าเป็นเขตต้องห้าม เป็นที่ที่เทพเจ้าสถิตอยู่ พวกเขาไม่กลัวเดินหน้าต่อไป ต้องบอกว่าพวกเขาก็ค่อนข้างเชื่อฟัง รีบเรียกเฮลิคอปเตอร์มาช่วยเหลือ แต่ดูเหมือนจะสายเกินไปแล้ว โทรศัพท์ดาวเทียมใช้ไม่ได้เลยที่นี่ พวกเขาเลยติดอยู่กลางภูเขาแบบนี้ พลบค่ำมาเยือนอย่างรวดเร็ว ในยามสิ้นหวังนี้เอง เหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังมาแต่ไกล เสียงก้องไปทั่วหุบเขา ไม่ได้ติดต่อเฮลิคอปเตอร์ไว้ ทำไมจู่ๆถึงมีเฮลิคอปเตอร์มาได้ล่ะ ผมไม่มีเวลาคิดมาก พวกเขารีบใช้กล้องมองกลางคืนส่องดู ไม่ว่าจะเจอเฮลิคอปเตอร์จริงๆ เฮลิคอปเตอร์อยู่บนยอดเขาด้านหน้า เมื่อเห็นเฮลิคอปเตอร์เข้ามาใกล้เรื่อยๆ พวกเขารีบหยิบพลุขึ้นมาและกำลังจะยิงสัญญาณ แต่ทว่าในวินาทีต่อมา เสียงเฮลิคอปเตอร์ก็เงียบหายไปกระทันหัน พวกเขาทั้งหมดตกอยู่ในความเงียบสงัด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเขารีบใช้เครื่องมือสื่อสารอีกครั้ง แต่ได้รับเพียงเสียงรบกวน ทุกคนต่างงุนงง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แน่ใจได้เลยว่าต้องมีศัตรูอยู่ใกล้ๆ แน่นอน ดังนั้นพวกเขาจึงใช้ประโยชน์จากความมืด รีบเคลื่อนย้ายไปยังยอดเขาที่ค่อนข้างปลอดภัย เตรียมพักผ่อนคืนหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อ ไม่นึกเลยว่าวันรุ่งขึ้นจะเกิดเรื่องประหลาด ศพของเพื่อนร่วมทีมหายไปเฉยๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเขาตามหากันทั่ว ไม่นึกเลยว่าจะบังเอิญเจอสัญลักษณ์ประหลาดปรากฏอยู่ข้างหน้า ใครกันที่เล่นตลกพิเรนอยู่ที่นี่ พวกเขาตัดสินใจไปสำรวจทันที ผลคือมันแย่มาก พอเข้าใกล้สัญลักษณ์ พวกเขาก็พบว่าเข็มทิศเสีย แม้แต่ GPS ก็ใช้การไม่ได้ ไม่มีทางเลือกอื่น พวกเขาทำได้แค่หวังพึ่งไกด์ ในสถานการณ์นี้ ไกด์ก็ได้แต่กัดฟันแล้วเดินหน้าต่อไป พาทุกคนหาทางออก แต่ไม่คาดคิดว่า ระหว่างทางจะบังเอิญเจอถ้ำลึกลับ รอช้าไม่ได้ พวกเขาจึงรีบเข้าไปสำรวจในถ้ำ ปรากฏว่าข้างในมีชายชราผู้ลึกลับอยู่ ในที่สุดก็เจอคนที่ยังมีชีวิตอยู่ รอช้าไม่ได้ พวกเขารีบเข้าไปถามคุณตาเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ แต่พวกเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณตาพูดเลย อย่างไรก็ตามคุณตาก็ใจดีมาก รีบนำก๊อกน้ำขนาดใหญ่ออกมา เพื่อให้พวกเขาเติมน้ำใส่ขวด ในตอนนั้นเอง ชายหนุ่มผมหยิกตาไวก็สังเกตเห็นว่าคุณตาสวมชุดเกราะโบราณ นั่นคือหมวกเหล็กของกองทัพอังกฤษในศตวรรษที่ 19 มีคนเล่าว่าในปี 1842 กองทัพอังกฤษจำนวน 4,000 นายได้เดินผ่านสถานที่แห่งนี้ แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตกลับออกมา หลังจากนั้นเขาก็ดูเหมือนเสียสติ และอ้างว่าเขาได้เห็นซาตานกับตา แน่นอนมันเป็นแค่ตำนาน แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า เรื่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือไร้สาระ ทหารที่กำลังยามอยู่ตอนกลางคืน เห็นชายชราคนหนึ่งอยู่ไกลๆเหมือนกำลังคุยกับอากาศ เกิดอะไรขึ้น ด้วยความสงสัยเขาจึงหยิบกล้องส่องกลางคืนขึ้นมาดู พระเจ้า เห็นเพียงชายชราถูกล้อมรอบไปด้วยผี นี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นคือเขาถูกขบวนแห่ศพเจอเข้า น่ากลัวจริงๆ ด้วยความตื่นตระหนกเขาจึงรีบคว้าปืนแล้วยิงมั่วไปหมด เมื่อได้ยินเสียงปืนคนอื่นๆ ก็รีบวิ่งออกมาดู แต่ที่เกิดเหตุกลับไม่มีอะไรนอกจากศพชายชรา เมื่อเผชิญกับการซักถามจากทุกคน ชายคนนั้นก็รีบอธิบาย เขาบอกว่าเขาเพิ่งเห็นกลุ่มทหารติดอาวุธครบมือ เขาจึงจำเป็นต้องยิง เมื่อได้ยินดังนั้นเพื่อนร่วมทีมของเขาก็ไม่สนใจว่าถูกหรือผิด จึงตัดสินใจออกจากสถานการณ์วุ่นวายนี้ เมื่อเห็นดังนั้นคนนำทางรู้สึกว่ามันไม่ เขาคิดว่าควรจัดการเรื่องของชายชราให้เรียบร้อยก่อนไป แต่จะเป็นไปได้อย่างไร ในที่เกิดเหตุไม่มีใครฟังเขาเลย เรื่องนี้ทำให้คนนำทางโกรธ ผู้นำทางโกรธจัดพูดว่า พวกเขาจะต้องเจอกับคำสาปแช่งเพราะเรื่องนี้ แต่ทหารกลับไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ทหารสั่งให้เขาออกไปเดี๋ยวนี้ ผู้นำทางจำใจต้องตามกองทหารไป ผลก็คือโศกนาฏกรรม ตามที่ผู้นำทางพูดไว้ ยังไม่ทันเที่ยงวัน ผู้ชายที่เข้าเวรต่างก็อาเจียนและท้องเสียรู้สึกไม่สบายมาก ไม่มีทางเลือกอื่น พวกเขาจึงต้องหยุดพักสักครู่ แต่เมื่อพวกเขาเปิดกระติกน้ำเพื่อดื่มสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น น้ำกลับกลายเป็นทรายไปหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คนอื่นๆรีบตรวจสอบกระติกน้ำของตัวเอง ปรากฏว่าน้ำของทุกคนกลายเป็นทรายหมดแล้ว แย่แล้วสิ กลางทะเลทรายกว้างใหญ่ไม่มีน้ำก็เหมือนคนตาย จำใจต้องมอบหมายภาระหน้าที่หาแหล่งน้ำให้กับคนนำทาง แต่เมื่อคนนำทางพาพวกเราปีนป่ายข้ามภูเขาผ่านป่าดงพงไพรจนถึงโอเอซิสในความทรงจำ พวกเรากลับตะลึงงันกับภาพที่เห็นตรงหน้า แม่น้ำในอดีตได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ถูกแทนที่ด้วยผืนดินที่แห้งแล้ง ตอนนี้ความรู้สึกของพวกเราทุกคนมันยากที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูด แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ สิ่งที่พวกเราทำได้ก็มีแค่เดินหน้าต่อไป ส่วนเรื่องน้ำก็ได้แต่ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตา ไม่นึกเลยว่าข้างหน้าจะมีเรื่องน่ากลัวยิ่งกว่ารอพวกเขาอยู่ กลางดึกเมื่อพวกเขากำลังจะพักผ่อน บนท้องฟ้าก็ปรากฏลูกไฟสว่าง3ลูกขึ้นมาทันที ในช่วงพริบตากลางคืนก็กลายเป็นกลางวัน เมื่อได้เห็นภาพนี้ทุกคนก็เกิดความตึงเครียดขึ้นมาทันที พร้อมที่จะเปิดฉากยิงต่อสู้ แต่นี่มันอะไรกันแน่ ถ้าเป็นรถยนต์มันก็สูงเกินไป ถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่มีเสียง เพื่อค้นหาต้นตอของเรื่องนี้ หัวหน้าสั่งให้ลูกทีม2คนอ้อมไปตรวจสอบด้านหลัง แต่ไม่ ว่ายังไม่ทันเข้าไปใกล้ทั้งสองคนก็หายวับไปกับตา น่ากลัวจริงๆ ทุกคนระดมยิงแบบไม่ยั้ง แต่ก็ไร้ผล ลูกไฟยังคงเหมือนเดิม ลอยจากไปอย่างใจเย็น เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขามาถึงจุดที่เพื่อนร่วมทีมประสบเหตุเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ แต่ที่เกิดเหตุนอกจากลำกล้องปืนครึ่งหนึ่งแล้ว ก็ไม่มีอะไรเหลือเลย เมื่อเห็นภาพนี้ คนนำทางพูดด้วยความผิดหวัง พวกเขาได้ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพวกเขาทั้งหมดจะต้องชดใช้สำหรับเรื่องนี้ เรื่องนี้ทำให้หัวหน้าทีมหัวโล้นโกรธอย่างมาก หัวหน้าทีมด่าว่าเขาพูดจาเหลวไหล และสั่งให้เขานำทางต่อไป แต่ตอนนี้คนนำทางกลับสิ้นหวังอย่างที่สุด ดังนั้น ในชั่วพริบตา เขาก็กระโดดลงไปในเหวลึก การกระทำที่ไม่น่าเชื่อนี้ทำให้ทุกคนตกตะลึง แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะเสียใจ สิ่งเร่งด่วนตอนนี้คือการออกจากสถานที่แห่งนี้ อย่ารอช้า พวกเขารีบหาทางลงจากภูเขา แต่เมื่อพวกเขาลงมาถึงกลางภูเขา ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อขึ้น ดูเหมือนจะมีวัตถุบินได้ที่ไม่สามารถระบุได้ลอยอยู่ไกลๆ รอช้าไม่ได้แล้ว เขารีบหยิบกล้องอินฟราเรดออกมาเพื่อยืนยัน ปรากฏว่ามีวัตถุบินได้ที่ไม่สามารถระบุได้อยู่ตรงนั้นจริงๆ และดูเหมือนจะมีสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์3ตนกำลังเดินขึ้นไปบนนั้น หลังจากนั้นวัตถุบินได้ก็กลายเป็นลูกไฟแล้ว หายไปในทันที จากนั้นเจ้าหน้าที่สืบสวนได้นำฟุตเทจนี้ไปให้หัวหน้าดู แสดงให้เห็นว่าในที่สุดพวกเขาก็เจอ หัวหน้าขมวดคิ้วทันทีหลังจากที่ได้ฟัง ตอนแรกพวกเขามาที่นี่เพื่อสอดแนม ดูว่าอัฟกานิสถานมีฐานทัพลับอยู่ที่นี่หรือไม่ ทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ จนกระทั่งถึงตอนนี้ เจ้าหน้าที่คนใหม่ก็ได้บอกจุดประสงค์ที่แท้จริงของภารกิจให้ทุกคนรู้ ปรากฏว่าในช่วงปี 80 กองทัพสหรัฐได้เตรียมสร้างฐานทัพที่นี่ แต่พวกเขากลับพบว่าที่นี่เป็นดินแดนต้องสาปที่นี่ เข็มทิศวิทยุและอะไรต่างๆ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าล้วนใช้การไม่ได้ หลังจากนั้นกองทัพก็ได้ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบ แต่ก็ไม่พบอะไร จนกระทั่งปี 2000 พวกเขาได้เห็นบางสิ่งที่ผิดปกติผ่านภาพถ่ายดาวเทียม ในสถานที่แห่งนี้ กองทัพสงสัยว่านี่อาจเป็นอาวุธสุดยอดชนิดหนึ่ง จึงได้ส่งเขาไปสืบหาความจริงอย่างลับๆ เพื่อที่กองทัพจะได้เสริมสร้างความแข็งแกร่งในอนาคต เมื่อหัวหน้าหน่วยได้ยินดังนั้นก็ไม่เข้าใจเลย พูดว่าต่อให้พวกเขาเจอมันแล้ว มันจะเป็นยังไง ตอนนี้คนของเขากำลังจะตายกันหมดแล้ว และพวกเขามีโอกาสสูงที่จะออกไปไม่ได้ เมื่อได้ยินดังนั้น เจ้าหน้าที่พิเศษก็พูดว่านี่มันเป็นภารกิจฆ่าตัวตายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ส่วนสิ่งที่พวกเขากำลังตามหา เขาใช้เลเซอร์ ส่งข้อมูลให้กองทัพผ่านภาพโฮโลแกรม หัวหน้าทีมได้ยินดังนั้นก็โกรธมาก เขาต่อว่าสายลับที่สามารถติดต่อกับภายนอกได้ แต่กลับจงใจปิดบังทุกคนทำให้ลูกทีมของเขาเกือบตายทั้งหมด หัวหน้าทีมอยากจะฆ่าสายลับให้ตาย เมื่อเห็นแบบนั้น สายลับคนนั้นกลัวแทบตาย รีบอธิบายทุกอย่างว่าทำเพื่อประเทศ พี่น้องของเขาก็สละชีพเพื่อชาติเหมือนกัน แต่หัวหน้ายิ่งฟังยิ่งโมโห หัวหน้าบอกว่า แม้แต่ประเทศชาติก็ห้ามหลอกลวง เพราะฉะนั้นเขาจึงอยากจะซัดสายลับคนนั้นทันที ในช่วงชุลมุนวุ่นวายนี้ โชคดีที่มือปืนสไนเปอร์ผมหยิกห้ามไว้ ทั้งสองคนจึงใจเย็นลงบ้าง หลังจากนั้น พวกเขาก็เตรียมที่จะค้นหาต่อ เพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดของวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ แต่น่าเสียดาย วันรุ่งขึ้นเมื่อทุกคนตื่นขึ้นมา ก็พบว่าหัวหน้าทีมหายตัวไป เห็นดังนั้น ชายหนุ่มผมหยิกก็รีบบอกให้เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องมือไฮเทคติดต่อขอความช่วยเหลือ เพราะเพื่อนร่วมทีมของเขากำลังจะไม่ไหวแล้ว แต่เจ้าหน้าที่กลับปฏิเสธอย่างเย็นชา เจ้าหน้าที่บอกว่าพวกเขาต้องหาสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน ไม่งั้นจะไม่มีใครมาช่วยพวกเขา น่าหงุดหงิดจริง ๆ ด้วยความจนปัญญาชายหนุ่มผมหยิกจึงต้องเปลี่ยนมาพยุงเพื่อนร่วมทีมเพื่อเดินหน้าต่อไป หลังจากเดินทางมาไกล ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงสถานที่ที่ถ่ายในภาพถ่ายดาวเทียม ที่นี่มีกระดูกขาวกองเป็นภูเขาราวกับนรก เจ้าหน้าที่รีบหยิบกล้องถ่ายภาพความร้อนขึ้นมาบันทึกภาพ พวกเขาประหลาดใจที่ค้นพบว่า วัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ทั้งหมดรวมตัวกันอยู่ที่นี่ หนึ่งใหญ่สี่เล็กบินวนอยู่เหนือยอดเขา เห็นได้ชัดว่านี่คือรังของวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ แต่เมื่อภารกิจใกล้จะสำเร็จ ไอ้หัวหยิกกลับสูญเสียการควบคุมอย่างกระทันหัน คว้าปืนไรเฟิลมายิงมั่วซั่ว ผลที่ได้ก็คาดเดาได้ไม่ยาก วินาทีถัดมา มันก็ถูกซัดจนเละ เมื่อเห็นภาพนั้นเจ้าหน้าที่พิเศษก็ตกใจกลัวแทบตาย รีบแบกคนเจ็บหลบไปหลังก้อนหิน แต่เขาก็ไม่สามารถพาคนเจ็บออกไปได้ เพราะเสบียงของพวกเขาหมดแล้ว เพื่อแสดงความเสียใจ เจ้าหน้าที่จึงหยิบขวดน้ำที่เขาเก็บไว้เองออกมา ให้คนบาดเจ็บดื่ม ปลอบใจว่าประเทศชาติจะภูมิใจในตัวเขา เมื่อได้ยินดังนั้นคนเจ็บก็สิ้นหวังอย่างยิ่ง เขาโกรธด่าเจ้าหน้าที่ว่าเป็นไอ้สารเลว แต่นั่นก็ไม่สามารถหยุดยั้งสายลับจากการจากไปได้ เขาถูกทิ้งไว้เช่นนั้น อยู่ตามลำพังเพื่อเอาตัวรอด ทางด้านสายลับก็ไม่ได้ดีกว่ากัน ไม่นานนักน้ำของเขาก็หมดลง เขาลากเท้าก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ไม่รู้ว่าตัวเองจะทนได้อีกนานแค่ไหน แต่ในตอนนั้น ผมบังเอิญเจอโอเอซิสเขียวชอุ่มอีกแล้ว ถ้ามีโอเอซิสต้องมีน้ำแน่ๆ รอช้าไม่ได้แล้ว ผมรีบตรงไปที่โอเอซิสทันที ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอแหล่งน้ำจริงๆ เยี่ยมมาก ผมรีบตักน้ำขึ้นดื่มอึกใหญ่ แต่ทันใดนั้นผมก็สังเกตเห็นว่ามีเลือดปนอยู่ในน้ำ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มองแวบแรก ก็เห็นร่างของหัวหน้าทีมนอนอยู่ริมสระดูเหมือนว่า หัวหน้าทีมจะกระโดดลงไปฆ่าตัวตายเพราะความสิ้นหวัง นี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นคือเจ้าหน้าที่สลบไปเพราะภาพที่เห็น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนถึงดึกดื่น สายลับถูกปลุกขึ้นโดยแสงจ้า เมื่อมองผ่านไป เงาร่างคนปรากฏขึ้นในพุ่มหญ้า เมื่อเห็นว่าตัวเองถูกพบ เขารีบหยิบกล้องอินฟราเรดขึ้นมาบันทึกภาพเหตุการณ์นี้ แต่เขาก็ไม่สามารถหนีพ้นชะตากรรมจากการถูกลงโทษ เห็นเพียงเงาดำเดินตรงมาหาเขา แค่สะบัดมือเบาๆ ความทรงจำทั้งหมดของเขาก็ถูกลบหายไป หลังจากนั้น ถึงแม้ว่ากองทัพจะตามหาตัวเขาจนเจอ แต่เขากลับกลายเป็นเจ้าชายนิทรา